วันนี้เตรียมเจ๋งๆมานี่อันนี้หัวใจหัวใจ ที่ไปตอนบ่ายนี้เป็นตอนเย็นๆเมื่อกี้นี้สอนไปแล้วนะตอนนี้หัวใจของทั้งหมดว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นมหาเศรษฐีหรืออะไรก็ได้ในชีวิตเป็นเปลี่ยนได้ยังไงนี่มีสามขั้นตอนเท่านั้นเอง อยากรู้ไหมอยากรู้ต้องแชร์แล้ววันนี้นะครับนี่คุณดูเอ่อตอนนี้นะผมอยู่ใน top form top form หมายความว่า รู้สึกเลยว่าฉันนี่โคตรสุขภาพดีฉันนี่แบบว่ากล้ามเนื้ออะไรมาเต็มนะครับแล้วก็ ไขมันหายหมดนะครับเพราะฉะนั้น อยากรู้เคล็ดลับไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเคล็ดลับมันเหมือนกับการที่เราจะสร้างตัวเป็นเศรษฐีสร้างตัวเป็นมหาเศรษฐีสร้างตัวเป็นทุกอย่างคนส่วนใหญ่พลาด พลาดเขาเพราะเขาโฟกัสผิดที่วันนี้เนี่ยอยากจะมาดูเลยว่าคุณต้องโฟกัสที่ไหนในสามอย่างนี้ นี่มาจากหนังสือชื่อว่าทาราน หนังสือโอ้โหหนังสือเล่มนี้คุณผมเอาไปย่อย่อมาให้พวกคุณดูนะหนังสือชื่อว่า อะไร Atomic Habits ตอนบ่ายตอนเย็นตอนเย็นที่ผ่านมาก็สอนไประดับหนึ่งแต่ว่าวันนี้จะมาสอนอีกหัวใจอีกอันหนึ่งนะครับ Atomic Habits ว่าอะไรการเปลี่ยนนิสัยของตัวเองแต่ผมบอกได้เลยนะเจ้าคนนี้นะคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ชื่อเจมส์เคลียร์ใช่ไหม ชื่อเจมส์เคลียร์ เจมส์เคลียร์เนี่ยเขียนหนังสือเล่มนี้ดังเลยหนังสือเล่มนี้ดีมากเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างนิสัยใหม่นะครับแล้วก็แล้วก็มันมันมันตรงกันข้ามกับที่คนเชื่อคือการสร้างนิสัยโอ้โหไม่ต้องแบบกัดฟันโอ้ยมึงสันดานยังไงก็เป็นสันดานอย่างนั้นแล้วมันไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ มันมีเทคนิคที่ง่ายๆเทคนิคที่ง่ายๆในการสร้างนิสัยใหม่ เทคนิคสร้างสร้างนิสัยใหม่มันง่ายกว่าที่คุณคิดเยอะแล้วมันตรงกับที่ผมสอนเลยคือ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันขี้เกียจเนี่ยเปลี่ยนนิสัยง่ายกว่า ไอคนที่มันขยันมากๆเนี่ย มันจะคิดคิดแบบอีกแบบหนึ่งแต่คนที่ขี้เกียจเนี่ยมันจะหาวิธีง่ายๆในการเปลี่ยนนิสัยของเขาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ จากหนังสือชื่อว่า Atomic Habits แล้วก็วันนี้จะเอาย่อๆมานี่นี่คือการย่อ มันจะเป็นอย่างนี้นะ
โอ
ทำเป็นอินโฟกราฟิกเดี๋ยวมันเขาทำเป็นอินโฟกราฟิกเวลาย่อ
้
รอหนึ่งรอสองรอหนึ่งทำยังไงบ้างนี่เห็นไหมจะย่อรอหนึ่งทำไงบ้าง รอสองทำไงบ้างรอสามมันไงบ้างมีแค่สี่รอสี่ รอสี่ทำไงบ้างอะไรเงี้ย แต่หัวใจอยู่นี่เลยหัวใจนี่ทำไมคุณเปลี่ยนไม่ได้ทำไมคนบางคนจนตลอดชีวิตทำไมบางคน ทำไมบางคนเอ่อ ไม่เป็นเศรษฐีเลยบางคนเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนเปลี่ยนนิสัยเองก็ไม่ได้ผมผมเคยโค้ชคนเนี่ยถึงเข้าใจเข้าใจคนเข้าใจคนหลายประเภทรู้ว่าถ้าเกิดผมไม่เปลี่ยนกับเขานะที่ตรงนี้ก่อนนะนี่มันมีสามสิ่งที่ต้องเปลี่ยน คนส่วนใหญ่โฟกัสไปผิดที่ไปโฟกัสที่ข้างนอก ที่ผลลัพธ์ใช่ไหม วันนี้เนี่ย ตัวผมเองยังยังรู้สึกว่าคนนี้อธิบายได้ชัดเจนมาก เจ้าเจมส์เคลียร์เนี่ย เอ่อเจมส์เคลียร์นี่เขาบอกว่า วิธีการ fulfilling your potential fulfilling your full potential ก็คือ เติมเต็มศักยภาพของคุณ คุณว่าเปล่าว่า มันน่าเสียดายไหม ผมบอกว่าน่าเสียดายไหม ถ้าทั้งชีวิตยกตัวอย่างผมนะ ถ้าคุณหรือผมเนี่ย ทั้งชีวิตเนี่ยอยู่ไปไม่เคยได้เห็นตัวเองแบบดีที่สุดเลย ถ้าผม stop ไว้ที่คุณเห็นภาพผมสิบปีที่แล้วปะ ที่ตัวใหญ่ๆพุงใหญ่ๆอย่างเงี้ยหน้าบานๆอย่างเงี้ย แล้วเป็นแบบนั้นตลอดชีวิตไม่เคยเห็นตัวเองดีขึ้นเลย คุณ get ปะ แล้วอาจจะเลวลงด้วยซ้ำคุณคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่คือสี่สิบปุ๊บแม่งเลวลงแล้วคือแบบว่าทุกอย่างปล่อยตัวหมดใช่ไหมเราบอกว่าไม่มีไม่มีความหมายกับชีวิตแล้วคือเอ่อไม่มีพลังกับชีวิตแล้ว หัวเริ่มหัวเริ่มผมเริ่มไปหัวล้านเริ่มเอ่อหน้าเริ่มอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะสี่สิบแล้วก็เริ่มขาลงแล้วใช่ไหมล่ะ
เตรียมตัวกินยาเตรียมตัวหาหมออะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ผมบอกว่า มันจะน่าเสียดายไหมว่าคุณไม่เคยเห็นผมในแบบนี้เลยคุณเห็นผมภาพสุดท้ายและต่อไปก็คือเป็นภาพนายนายคนนั้นน่ะที่สิบปีที่แล้วอ่ะ น่าเสียดายไหมจริงๆผมยังไม่ถึงพีคนะเนี่ยผมว่าผมหล่อได้กว่านี้อีกผมประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ศักยภาพผมแม่งมีไปได้อีกเยอะ ตัวคุณเองก็เช่นกัน มันน่าเสียดายไหมถ้าคุณไม่เคยอยู่ใน ไม่เคยเติมเต็ม fulfill your potential
อืม
เต็มศักยภาพมันน่าสนุกมากคุณอยากจะรู้ไหมว่าศักยภาพกูขนาดไหนวะกูอาจจะดังขนาดนั้นก็ได้กูอาจจะแบบรวยเป็นแบบเอ่อแล้วก็มีความสุขมีสุขภาพดีหน้าตาสวยกว่านี้ จริงๆอ่ะในตัวคุณอาจจะเป็นคนสวยคนหล่อระดับ พระเอกนางเอกจริงๆทุกคนก็เป็นได้นะ มันจะเสียดายไหมถ้าเกิด ชาตินี้ไม่เคยเห็นเลย ชาตินี้เกิดมาไม่เคยเห็นตัวเราที่ดีที่สุดเลย น่าเสียดายไหมเราอยากรู้ไหมปัญหาของคนมันคืออะไร ปัญหาของคนมันส่วนใหญ่คือมัน ทำไมปัญหาของคนเนี่ยทำไมทำไมเขาทำถึงถึงถึงเป็นไม่ได้เพราะเขาไปโฟกัสผิดที่ เขาไปโฟกัสที่ข้างนอก เอาคำเอาคือสุดสุดสุดท้าย เขาไปโฟกัสที่สุดท้ายแต่จริงๆเขาควรจะโฟกัสที่ I I คือตัวฉัน ภายใน เขาควรจะโฟกัสที่ภายในก่อน เปลี่ยนข้างในก่อน วู้แพงแพง นี่ change นายคนเนี้ยเจมส์เคลียร์ เขียนหนังสือเล่มนี้ดีมากเขาพูดถึง เขาใช้วิทยาศาสตร์เขาศึกษาเรื่องนิสัยของมนุษย์มานานมาก เป็นสิบปี เขาสรุปให้เลยว่า ถ้าคุณจะเปลี่ยน มนุษย์ต้องเปลี่ยนจาก inside ออกไปข้างนอก จากข้างใน ออกไปข้างนอก เปลี่ยนข้างนอกก่อนไม่เคย work work แป๊บเดียว ผมสอนคร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวลงลึก มีแค่สามอันที่คุณต้องจำ ผมสอนสอน ผมสอนสามสามขั้นตอนอันแรกคือข้างนอกใช่ไหมล่ะคนส่วนใหญ่จะเปลี่ยนแค่ภายนอกก่อน เช่น ฉันอยากมีเงินร้อยล้านเออสิบล้าน ต่อปี หนึ่งล้านต่อเดือน นี่คือ เปลี่ยนภายนอก บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ หรือลดน้ำหนักเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมที่คุณลดน้ำหนักได้แล้วเดี๋ยวก็ไปโยโย่ เดี๋ยวก็ไปมาไปมาไปมานี่คือพยายามเปลี่ยนผลลัพธ์
ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นใช่ ทุกอย่างเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเปลี่ยนในนิสัยเปลี่ยนตัวเองเขาไม่ได้เปลี่ยนจากภายใน เวลาเปลี่ยนอะไรทุกอย่างที่คุณอยากไม่ว่าจะเป็นความรวยด้วยนะหรือความดีงามของคุณบุคคุณสมบัติในชีวิตของคุณเอง คุณสมบัติการเป็นคนเมตตา การเป็นคนใจเย็นโกรธช้า การเป็นคนการเป็นคนไม่ตัดสินผู้อื่นพวกคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเปลี่ยนแค่ผิวเผินภายนอกไม่ได้มันต้องเปลี่ยนจากภายใน อันนี้ฉาบฉวยที่สุด คุณอยากได้ผลลัพธ์อะไรแต่ต้องรู้มันอยากรู้ว่าผลลัพธ์ได้อะไร ใช่ไหม ก็คือเป้าหมายของเรานั่นเอง outcome out out ก็คือออกไปใช่ไหม outcome ผลลัพธ์ กับ กระบวนการที่ทำให้เกิดผลลัพธ์นั้นกระบวนนี่ process แปลว่ากระบวนการเห็นไหมเห็นไอคอนของมันไหม ไอคอนเป็นเหมือนกับเป็น setting เนี่ยเป็นกระบวนการเข้ามากระบวนการเป็นระบบพูดง่ายๆเช่น ถ้าคุณอยากลดน้ำหนักอ่ะโอเคหรืออยากจะไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักเดียวอยากจะมีสุขภาพดี คุณอาจจะคิดว่า โอเค กระบวนการมีอะไรบ้างกระบวนการคือ ทานแป้งน้อยลง งดน้ำตาล ทานอาหารน้อยลง ทานโปรตีนมากขึ้น แล้วก็ diet diet หลายอย่าง คือมันทุกทุกมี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  มีมี diet โปรแกรมหลายอย่างอ่ะมันทุกคนมันมีต่างกันหมดอ่ะผมก็ทำตามแบบของผมใช่ไหม เอ่อ ที่แต่ผมมียกน้ำหนักด้วยไงก็ต้องกินโปรตีนเยอะหน่อย นี่คือกระบวนการเราออกกำลังกายเยอะขึ้นอันนี้คืออาจจะเป็นกระบวนการของคุณหรือว่าถ้าคุณผลลัพธ์อยากที่อยากได้คืออยากรวยขึ้น ถ้าผลลัพธ์ที่อยากได้คืออยากรวยขึ้นคุณก็อาจจะกระบวนการของคุณอาจจะเป็นการ มีเป้าหมายของคุณเองอาจจะขายได้มากขึ้น ไลฟ์บ่อยขึ้นถ้าสมัยนี้ไลฟ์บ่อยขึ้น นั่นคืออาจจะเป็นกระบวนการของคุณ แต่ identity หรือว่าคนอยากจะลดบุหรี่อ่ะคนอาจจะลดบุหรี่กระบวนการก็อาจจะเป็นแบบค่อยๆลด อ่าลดเหลือวันละจากวันละวันละซองเหลือวันละครึ่งซองอะไรนี่ก็เป็นกระบวนการของเขา เป้าหมายเป้าหมายเหมือนเดิมนะแต่ว่า identity คุณลองนึกดูภาพดูนะ ยังไงได้ผลกว่า อย่างไรได้ผลกว่า ถ้าใครยื่นสมมติคนติดเหล้าติดบุหรี่นะถ้าใครยื่นบุหรี่ให้เขา แล้วเขาบอกว่า ไม่ล่ะ ฉันกำลัง ลดบุหรี่ กับอีกคนหนึ่ง บอกว่าไม่หรอก ผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่ ฉันกำลังลดบุหรี่นี่มันเป็นเขากำลังเป็นใครอยู่ เขากำลังเป็น คนสูบบุหรี่ ที่พยายามจะเลิก identity ของเขา identity ของเขายังคือคนสูบบุหรี่อยู่ I ก็คือ identity I I identity ก็คือ I นั่นเองแต่ว่า identity ก็คือตัวตนคิดแค่เนี้ย identity คือตัวตนนี่ลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือ ก็คือตัวตนของฉันเอง I am I am อะไร identity คือ I am อะไร I am คือ อะไรที่คุณพูดกับคุณว่าคุณเป็นคนไหนนะ พฤติกรรมคุณจะกลายเป็นคนนั้นเลย อย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นไอการเปลี่ยนอะไรทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนจากภายในก่อน แล้วที่เหลือ มันดูแลตัวมันเอง เข้าใจป่ะ วันนี้สอนถึงหัวใจเลยนะ เริ่มเปลี่ยนที่ I am ก่อนเลย แล้วที่เหลือดูแลตัวมันเอง คุณจะกะคุณจะปฏิบัติเหมือนคนคนนั้นไปเลย เข้าใจหรือเปล่า คือคุณไม่ต้องไปสนใจอะว่าตอนนี้กูเลิกบุหรี่ได้ยังสมมติคุณจะเลิกบุหรี่ คุณไม่ต้องไปสนใจว่าคุณจะเลิกบุหรี่หรือเอาเป็นเรื่องน้ำตาลดีกว่าเพราะคนเลิกน้ำเอ่อเอาบุหรี่ก็ได้บุหรี่ก็ได้ให้มันเห็นภาพ คุณไม่ต้องไปสนใจอะว่าคุณเป็นคนเลิกบุหรี่ได้ยังคุณพูดไปก่อนเลยสมมติตอนนี้คุณยังดูดบุหรี่อยู่ สมมตินะมีหรือมีนิสัยเสียอะไรก็ตามอย่าเป็นคนกินน้ำตาลเยอะเป็นคนกินเอ่อของหวานเยอะเป็นคนกินแอลกอฮอล์เยอะอะไรก็ตาม ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนจริงๆ ให้พูดไปก่อนเลย คิดไปก่อนเลยคิดบ่อยก่อนเลยบอกว่า ฉัน เป็นคนไม่สูบบุหรี่ แล้วใครยื่นบุหรี่ให้พูดคำนั้นเลย ทั้งๆที่แบบว่าเออกำลังเลิกอยู่ใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร แต่อย่าไปให้ไอเป็นคำว่าฉันเป็นคนสูบบุหรี่ แต่ฉันกำลังเลิกอยู่ เห็นข้อแตกต่างไหมครับ เห็นข้อแตกต่างป่ะ
เห็น
ข้อแตกต่างคือ เราก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่เป็นไรหรอกหลอกตัวเองพูดง่ายๆคนคนส่วนใหญ่จะใช้คำว่าหลอกตัวเอง เข้าใจป่ะแต่ถ้าคุณไม่หลอกตัวเองมันจะไม่สำเร็จ มันเราแล้วเราไม่ต้องใช้คำว่าหลอกตัวเองด้วยมันดูเหมือนกับว่าเก๊ของเก๊ใช่ไหมไม่ใช่ แต่มันจะต้องเป็นแบบนี้ ไอคนที่ไม่ที่พูดบอกว่าต้องอันนั้นหลอกตัวเองเขาแค่ไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจว่าก่อนกระบวนการเปลี่ยนทั้งหลายแหล่ คุณจะต้องเป็นคนใหม่ก่อนเลยเป็นคนใหม่ identity คนใหม่เลย เสร็จแล้วมันจะเริ่มเปลี่ยนจากกระบวนการ กระบวนการคือพฤติกรรมคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนละ กระบวนการก็คือพฤติกรรมด้วยแหละพฤติกรรมของของการเป็นคุณจะเริ่มคิดเหมือนคนไม่สูบบุหรี่ คุณจะเริ่มคิดเหมือนคนผอม คนหุ่นดีเข้าใจป่ะคุณถ้าเกิดคุณพยายามจะลดความอ้วนเนี่ยด้วยการลดแค่ผลลัพธ์อย่างเดียว แต่ไม่เคยคิดเหมือนคนหุ่นดีไม่เคยมีไลฟ์สไตล์เหมือนคนหุ่นดี มันจะไม่สำเร็จเดี๋ยวก็กลับมาใหม่อะเดี๋ยวก็โยโย่อะ แต่มันต้องเปลี่ยนที่ตัวเองเลยไอ้ มันต้องเปลี่ยนที่ ตัวฉันก่อนเลยเปลี่ยนต้องเปลี่ยนที่ความกระบวนการการคิดทั้งหมดและตัวตนทั้งหมดก่อนเลย และนี่ตรงกับ ไม่โอ้โหวิทยาศาสตร์ล่าสุดของคนนี้สิ่งที่จิตวิญญาณที่อับราฮัมฮิกสอนจิตวิญญาณตั้งแต่สมัย สองพัน ปีที่แล้วที่อยู่ในไบเบิล ตรงกันหมดเลย วันนี้ผมถึงบางวันนี้วันนี้ผมถึงแบบถึงเอ่อ ตอนเช้าเนี่ยคือทุกเช้าผมจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็อ่านหนังสือผมจะอ่านหนังสือทุกเช้าตอนที่สมองโล่ง ความจริงข้อนี้ข้อเดียว ที่จะเปลี่ยน identity ความจริงที่บอกว่าเปลี่ยน identity ก่อน เปลี่ยน I am ก่อนเปลี่ยนฉันเป็นใครก่อน มันทำให้ผมเข้าใจหลักจิตวิญญาณหลักวิทยาศาสตร์หลักจิตวิทยามันตรงกันหมดเลย และนี่เป็นความจริงจริงๆที่วันนี้อยากจะมาแบ่งปันให้คุณ มันคืออะไร สรุปเดี๋ยวผมจะแชร์อันนี้หน่อยนึง อันนี้เป็นหนังสือที่ผมเขียนมาประมาณกี่ปีที่แล้วห้าปีที่แล้ว ทุกคนชอบหนังสือเล่มนี้มาก แล้วผมเอาสรุป I am ทั้งหมด คือผมสร้างมันก่อนที่มันจะเป็น เมื่อฝรั่งใช้คำว่า I am ใช่ไหม แต่ว่าผมใช้ภาษาไทยก็ใช้คำว่าฉันเป็น หรือฉันเป็นคน เวลาคุณพูดคำว่าฉันเป็นคน แบบไหนนะ คุณจะเป็นแบบนั้นเลย พูดกับพูดด้วยความเชื่อเช่นถ้าคุณพูดบอกว่า ฉันเป็นคน หุ่นดี เวลาคุณพูดคำว่าฉันเป็นคนหุ่นดีแล้วคุณเชื่อคำนั้นนะ ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะทานเยอะไปหน่อยคือกระบวนการกระบวนการกูพลาดไปหน่อยนึง คือพฤติกรรมพลาดไปหน่อยนึงตรงนี้ ผลลัพธ์เลยอ้วนขึ้นมาหน่อยหนึ่งสองสามกิโล แต่ในหัวใจของคุณมันยังบอกตัวเองบอกฉันเป็นคนหุ่นดี เดี๋ยวสักพักมันก็กลับมา ที่เดิม มันก็ลดลงมาที่เดิมเพราะในหัวใจมันคือฉันเป็นคนหุ่นดีมัน believe ไปเรียบร้อย แต่ว่าถ้าเกิดคุณ เอ่อเหมือนผมเนี่ยพูดกับตัวเองเสมอฉันเป็นคนสุขภาพดีและหน้าเด็กฉันเป็นคนสุขภาพดีและหน้าเด็กพูดทุกเช้าพูดกับตัวเองทุกวัน ไม่ว่าจะตัวเลขมันอายุเท่าไหร่ นั่นคือเอาคำแต่กูไม่สน ฉันฉันคือคนหุ่นดีและหน้าเด็กกูไม่สนทั้งสิ้น ฉันคือคนหุ่นดีและหน้ามันเปลี่ยนจากภายในทุกอย่างเปลี่ยนจากภายในหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้นะ คุณได้ไปวันนี้แพงมากเลยมันจะน้อยคนที่จะมาสรุปให้คุณแบบนี้ได้นะในประเทศเนี้ยไม่มีใครสอนแบบนี้ไม่มีใครเข้าใจที่รู้ว่าแล้วมัน confirm ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ confirm ได้เรื่องจากจิตวิญญาณเรื่องจิตวิญญาณ spiritual ไม่ว่าจะเป็นศาสนาศาสนาไบเบิลเนี่ยพูดเรื่องนี้มา สองพัน ปีแล้ว หลักวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์โจดิสเพนซาหรือว่าเจมส์เคลียร์ที่พูดเรื่องของนิสัยการสร้างนิสัย หรือว่า โอ้ยนักปราชญ์ที่ผมอ่านอ่ะพูดอย่างนี้เหมือนกันหมดอ่ะสมมติได้ผมนี่ผมจะผมจะแชร์ให้ดูว่าสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองซ้ำๆจะกำหนดอนาคตคุณคุณคิดดูหนังสือเล่มนี้ผมมาเขียนมาห้าปีแล้ว แล้วเรื่องนี้ผมรู้มาตั้งแต่ผมอายุสิบสี่อ่ะ ผมถึงกล้าเอามาสอนพวกคุณเพราะผมเอาไปใช้แล้วมันเปลี่ยนชีวิตผมแล้วผมรู้ว่าวิธีการที่เปลี่ยนเร็วที่สุดนะ วิธีการที่จะเปลี่ยนตัวเราเองที่สุดเลย กูเป็นคนคนนั้นเลย พูดอีกทีนะเรื่องนี้สำคัญมาก เรื่องนี้ชัดมากผมต้องการให้คุณมาช่วยเปลี่ยนประเทศกับผมผมต้องการทำเปลี่ยนพวกคุณเนี่ยให้เป็นคนที่ เป็นคนมหัศจรรย์นะเป็นยอดมนุษย์อะพูดง่ายๆกูต้องการทีมอเวนเจอร์เข้าใจเปล่าผมต้องการทีมอเวนเจอร์พวกคุณมาเป็นทีมอเวนเจอร์ให้ผมหน่อย ผมต้องการพวกคุณทีมอเวนเจอร์ หนึ่งพันสามร้อย คนวันนี้ มาเป็นทีมอเวนเจอร์เปลี่ยนประเทศนี้ด้วยกันเป็นซูเปอร์แมนทั้งหมดเลย ซูเปอร์แมน superwoman ผมต้องการบิวอันเนี้ย
โอ้แม่
วันๆพูดกับตัวเองตอนเนี้ย ฉันเป็นยอดมนุษย์ แล้วก็ทุกอย่างเปลี่ยนจากภายในหมดยกตัวอย่างคาถาพวกเนี้ยผมโหนี่คุณเขียนผมผมเขียนเล่มนี้ก่อนที่ผมจะได้พันล้านตอนนี้ผมได้พันล้านแล้วนี่ ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้านบาทตอนนั้นตอนเขียนก็รู้สึกว่าพันล้านแม่งไกลตัวนะ ตอนนั้นห้าปีแล้วที่แล้วก็ได้หลักร้อยล้านเองอะ แต่ก็ไม่ไปเขียนไปก่อน ทุกอย่างเขียนไปก่อนช่างมันแล้วเราแอคเป็นคนนั้นเลย ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้านบาทหรือมากกว่านั้นหรือมากกว่านั้นแถมไปด้วยนะ คือเอ่อเกิดว่าจักรวาลให้มาเกินพันล้านเอาเปล่าเอาดิใช่ไหม
เอา
อย่าอย่าไปกำกำหนด พันพันล้านพันล้านพอนะไม่เอาพันล้านหรือมากกว่านั้นก็โอเคนะ บอกจิตและฉันร่ำรวยจากการสร้างสรรค์สิ่งดีๆนี่ต้องมีข้อแม้ด้วยเว้ย พูดทุกอย่าง สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมเท่านั้นขายเหล้าเอาไหมไม่เอา ขายบุหรี่เอาไหมไม่เอา ขายอะไรที่มันเป็นโทษต่อคนเอาไหมไม่เอาของหวานไม่เอา น้ำตาลไม่เอา มันต้องสร้างสิ่งดีๆให้กับผู้คนเท่านั้น มีข้อแม้เยอะนะ ไม่งั้นผมก็เปิดร้านขายชานมก็ได้นะน้ำตาลเยอะมากแต่ว่าไม่เอา เพราะว่าต้องสร้างสรรค์สิ่งดีๆเท่านั้นก็ก็มันก็เหลือไม่กี่อย่างก็หนังสือ ในหนังสือคอร์สออนไลน์ coaching อะไรต่างๆที่มันสร้างสรรค์สิ่งดีๆสินค้าและบริการของฉันต้องเป็นสิ่งที่ให้คุณกับทุกคนสิ่งใดที่ไม่ให้ต้นไม้แต่เดียวฉันจะไม่แตะ นี่คุณคิดดูผม ทุกอย่างในนี้มีแต่มีแต่คำคาถาพูดง่าย ฉันเป็นที่รักใคร่ของคนทุกคน
อืม
นี่พวกนี้เขียนไว้หมดครอบคลุมทุกอย่างเดี๋ยวไม่มีนี่ ฉันเป็นผู้ยกระดับความมั่งคั่งของประเทศที่ฉันอยู่
อืม
ฉันเป็นนักธุรกิจที่เก่งและฉลาดฉันเป็นเอาหมดอะ เอาหมดพูดทุกวันอ่านทุกวัน ส่วนใหญ่อะเขียนมาก่อนห้าปีแต่มารวบรวมไว้ในหนังสือ
แล้วก็ออก
เมื่อห้าปีที่แล้ว แล้วคุณดูนี่มันเป็นตำนานของประเทศหรือเปล่าเนี่ยทุกสิ่งที่ผมพูดกับตัวเองมันกลายเป็นจริงหมดเลย
ต้องเอาไปพูดบ้างแล้ว
ผมบอกได้เลยพลังงานทั้งหมดอยู่ในตัวคุณ พลังการเปลี่ยนโลกของคุณเองมันอยู่ในตัวคุณคุณพูดแล้วแล้วเออบางทีแบบปัญหาก็คือว่าทำไมต้องมีไอ้ไอ้หนังคอร์สนี้ด้วยทำไมมีอันนี้อย่างเดียวไม่ได้อะ ทำไมมีแค่หนังสือไปอ่านเฉยๆไม่ได้อะทำไมต้องมีอันนี้ด้วยเพราะอะไรรู้ป่ะคนส่วนใหญ่ทำไม่เป็นอ่ะเขาไม่เชื่อ
อืม
เขาไม่เชื่อเขาพูดแล้วแบบเหมือนเขา เหมือนหลอกตัวเองอ่ะฉันเป็นมหาเศรษฐีพูดพูดแล้ว พูดแล้วไม่มันขัดเออพูดแล้วมันขัดตัวเองใช่พูดแล้วไม่มั่นใจ
ใจ อืม
มันต้องมีวิธีการมันต้องมีวิธีเพราะว่าคุณพูดอย่างเดียวไม่ได้ถ้าเกิดคุณพูดฉันเป็นมหาเศรษฐีฉันเป็นมันก็ไม่ work อ่ะคุณจะต้อง convince ไอ้จิตใต้สำนึกของคุณเองไอ้พระเจ้าในตัวคุณเองคุณจะต้องทำให้มันเชื่อมันมีวิธี ต้องสามสิ่งพร้อมกัน
อืม
ซึ่งผมสอนอยู่ในนี้ แนะนำเลยนะครับ
ในคู่มืออันนี้
จำไว้เลยสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองซ้ำๆจะกำหนดอนาคตคุณ ถ้าซ้ำๆจะกำหนดอนาคตคุณคุณเลือก คนส่วนใหญ่เลือกผิดคุณลองไปอ่านพวก Twitter Facebook อะไรต่างๆดิคุณดูที่เขา self talk คุณรู้แล้วอนาคตเขาเป็นแบบไหน รู้ละผมไม่ต้องอ่านผมก็รู้แล้วทำไมมันทำไมมันคนเนี้ยแม่งจนแน่นอนดูคำพูดมันก็รู้ละ คำพูดมันคือเอาคำไงคือสิ่งที่ออกมาจากปากเขามันก็คือคุณก็รู้แล้วผลลัพธ์ภายในใจคุณคืออะไรตัวตนของคุณคืออะไรทำไมคำพูดออกมาเป็นแบบนั้น แค่นี้ก็รู้ละ แล้วมันย้อนกันเองด้วยนะพูดอะไรแล้วมันก็ตอกย้ำอีกเข้าใจป่ะสองอย่างนี้แม่งเป็นลูปของมันเองคือพอจนปุ๊บก็พูดอีกฉันเป็นคนจนพอพูดออกมาคนจนแม่งก็ไปสร้าง ผลลัพธ์เข้ามาตอกย้ำไอ้ตัวตนอันนั้นอีกมันกลับไปกลับมากลับไปกลับมาจนมันตัวตนอันนั้นแม่งก็เลยขุดกลับเปลี่ยนไม่ได้ จบตรงนั้นก็กลายเป็นอย่างนั้นตลอดแล้วมันก็เขาก็มาบอกเออนี่ไงมึงไม่เห็นเหรอก็เนี่ยเพราะกูไม่มีเงิน
อืม
แต่ใครอยากจะถ้าอยากจะเปลี่ยนจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ภายในก่อนเลย ฉันเป็นคนรวย แล้วถ้าเกิด ใจมันเริ่มเถียงก็จะอ๋อแต่กูขัดเงินชั่วคราว <laughs> ไม่เป็นไรแต่จริงๆกูคือคนรวยแต่ชั่วคราวกูมั่นใจ เหมือนพวกเศรษฐีทั้งหลายแหละบางคนก็มีแบบที่แบบล้มละลายไปใช่ไหมแต่เขารู้ว่าข้างในกูสร้างใหม่ได้ กูมีคุณสมบัติกูมี character กูรู้ว่าต้องทำไงเดี๋ยวก็สร้างกลับขึ้นมาใหม่ได้ คุณเป็นคนนั้น